อยู่กันใต้เขื่อนป่าสักนะครับ บริเวณ หัวน้ำชนนะครับ โอเค ตกตามร่องน้ำกัน ปลาไม่กิน เราปล่อยไหลตามน้ำนะครับก็ต้องระวังเทานะมันมีเทาเป็นเส้นๆอยู่ เคลียร์ได้ก็เคลียร์นะครับเคลียร์ไม่ได้ก็ ต้องต้องติดอ่ะมันมีติดบ้างแหละอืม ปล่อยบนหินเลยให้มันไหลไป ตามช่องหินเลยครับ โอ้ คือถ้าปลาถ้าปลากินนี้ก็จะดึงทุ่นผิดผิดทิศทางนะครับ ผิดทิศทางจากน้ำที่มันควรจะไปอ่ะ เป็นร่องหินซะส่วนมาก ปลามันอยู่ตาม ร่องหินแล้วแบบเราไม่สามารถจะเข้าไป หาเขาข้างในได้อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้วะ ได้วะ <laughs> ได้เว้ยได้เว้ย เฮ้ยติด เรียบร้อยครับเราอย่างน้อยเราก็ยังปลดล็อกนะคือแบบมันไปติดกระเทาไง ไปติดกระเทาไปติดกระเทาแล้ว ปลามันอยู่หลังเทาพอดี เฮ้ย นะครับ เดี๋ยว นี่ โอ้ยรักทุเรศอ่ะ ปลาตัวแรกครับของทริปนี้นะครับ โอ้เป็นปลาขาว ปลาขาวนะครับปลาขาวล่องน้ำเนี่ยครับ โอเคครับ เอามาตามน้ำดู ฮึบ น้ำมันค่อนข้างไหลแรงนะเราจะแบบ ได้ตัวยากอ่ะ อืม ต้องไปตามวัง ด้านล่างอย่างเงี้ยถึงจะได้ตัว โดนครับโดนแล้ว โดนแล้วครับโอ้ยปลาขาวไซส์ใหญ่นะครับ ปลาขาวไซส์ใหญ่เลย อ่าได้แล้วครับ โอเคครับ ก็ได้มาแล้วสองตัวนะครับก็เดี๋ยวจะปล่อยเข้าไปก่อน นะครับสองตัวใหญ่ๆ นี่ครับ